ขอเจริญพร ท่านสาธุชนผู้มีจิตใจใฝ่ในธรรม ผู้เกรงกลัวต่อบาปกรรมทุกท่าน วันนี้อาตมาจะขอพาคณะศรัทธาเข้าสู่มหานรกขุมที่3ที่มีความโหดร้ายทารุณ และเป็นการลงทัณฑ์ที่หนักหน่วง ยิ่งกว่ากาลสุตะมหานรก นั่นคือ สังฆาฏมหานรก คำว่า สังฆาตะนั้น แปลว่า การบดขยี้หรือการกระแทกกระทบกัน นรกขุมนี้จึงเป็นมหานรกที่เต็มไปด้วยภูเขาเหล็กแดงขนาดมหึมาสองลูกที่ถูกไฟเผาจนลุกโชนตลอดเวลา และจะกลิ้งเข้าบดขยี้ร่างกายของเหล่าสัตว์นรกจนแหลกละเอียดเป็นจุณไปในพริบตา นี่คือโทษทัณฑ์อันสาสมสำหรับผู้ที่ขาดเมตตาธรรม และชอบทารุณกรรมต่อสัตว์โลกและเพื่อนมนุษย์ เมื่อพร้อมแล้วขอทุกท่านจงตั้งจิตเป็นสมาธิ และรับฟังธรรมกถานี้ด้วยความไม่ประมาทเทิน ลักษณะของสังฆาฏมหานรก นรกแห่งการบดขยี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย สังฆาฏมหานรกตั้งอยู่ถัดจากกาลสุตะมหานรก มีความลึกและกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่า พื้นนรกและกำแพงทุกด้านทำด้วยเหล็กแดงที่ถูกไฟเผาจนลุกโชน ไม่มีจุดใดเลยที่จะมีความเย็นหรือความสงบสุข องค์ประกอบหลัก ความพิเศษของขุมนี้คือ ภูเขาเหล็กแดงขนาดใหญ่สองลูกที่ลุกเป็นเปลวไฟตลอดเวลา ภูเขาทั้งสองลูกนี้จะไม่ได้อยู่กับที่ แต่จะกลิ้งไปมาเข้าหากัน ด้วยความเร็วและพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ อายุขัยแห่งทุกข์ สัตว์นรกในขุมนี้ต้องรับโทษเป็นเวลา 2,000 ปีนรก ซึ่งเมื่อเทียบเป็นเวลาโลกมนุษย์คือ 14 โกฏ 2 ล้านปี หรือประมาณ 292 ล้านปีมนุษย์ การทรมานอันแสนสาหัส ถูกบดจนเหลวเป็นวุ้น การทรมานในสังขาตมหานรกนี้ เต็มไปด้วยความหวาดผวาตลอดเวลา เพราะทุกชีวิตที่นี่ต้องรอคอยการถูกบดขยี้ การบดขยี้ เมื่อภูเขาเหล็กแดงสองลูกกลิ้งเข้าหากัน บริเวณตรงกลางระหว่างภูเขานั้น คือที่ที่เหล่าสัตว์นรกต้องวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่ว่าจะหนีไปทางใด ก็ไม่สามารถพ้นไปจากเขตแดนการบดขยี้ได้ แหลกละเอียดเป็นจุณ เมื่อภูเขาทั้งสองกระทบเข้าหากันอย่างรุนแรง ร่างกายของสัตว์นรกที่ถูกบดขยี้จะแหลกละเอียดเป็นผุยผง หรือกลายเป็นวุ้นเลือดในพริบตา เสียงร้องครวญครางถูกกลืนหายไปด้วยเสียงดังสนั่นของภูเขาเหล็ก ฟื้นคืนชีพซ้ำ เมื่อภูเขาเหล็กกลิ้งผ่านพ้นไปแล้ว ด้วยอำนาจของอกุศลกรรม ร่างกายของสัตว์นรกที่แหลกเหลว จะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ อย่างสมบูรณ์ในทันที เพื่อรับการบดขยี้ซ้ำอีกครั้ง การลงทัณฑ์เสริม หากสัตว์นรกพยายามวิ่งหนีออกไปจากเส้นทางการบดขยี้ นายนิรยบาลก็จะใช้ค้อนเหล็ก หอกเหล็กแดง หรือดาบเหล็กแดงไล่แทงไล่ฟัน และทุบตีอย่างทารุณ จนสัตว์นรกต้องยอมกลับเข้าไปในเขตแห่งการบดขยี้อีกครั้ง ความวิปริตของร่างกายสัตว์นรก ในตำราไตรภูมิพระร่วงได้กล่าวถึงลักษณะพิเศษของสัตว์นรกในขุมนี้ว่า บางตนมีร่างกายที่วิกลวิการ แตกต่างไปจากเดิม เพื่อให้สอดคล้องกับกรรมที่ได้ทำไว้ บางตนมีศีรษะเป็นกระบือ โค หรือช้าง แต่มีร่างกายเป็นมนุษย์ บางตนมีศีรษะเป็นมนุษย์ แต่กลับมีร่างกายกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ถูกใช้เป็นแรงงานอย่างทารุณ ร่างกายที่วิปริตนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า กรรมที่ส่งผลคือกรรมจากการทารุณเบียดเบียนสัตว์อื่น หรือการใช้กำลังข่มเหงผู้อื่นอย่างขาดเมตตา กรรมที่ส่งผลให้ตกสังฆาฏมหานรก ท่านสาธุชนทั้งหลาย กรรมหลักที่ส่งผลให้ต้องมาเสวยวิบากกรรมในขุมนี้ คือกรรมที่ขาดความเมตตาต่อชีวิตผู้อื่นอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรรมปาณาติบาตที่ขาดเมตตา การฆ่าหรือทำร้ายสัตว์ที่ตนใช้ประโยชน์ หรือการทรมานสัตว์ที่บริสุทธิ์อย่างโหดเหี้ยม เช่น พวกพรานนก พรานเนื้อ ที่ฆ่าสัตว์เป็นอาจิน หรือพวกที่ฝึกช้าง ม้า โค กระบือ โดยการทารุณและขาดความสงสาร กรรมอทินนาทานด้วยการข่มเหง การลักขโมย หรือข่มเหงรังแกผู้ที่ต่ำต้อยกว่า หรือผู้ที่ไม่มีทางสู้ โดยการใช้กำลังกาย หรือใช้อำนาจที่มีในการเบียดเบียน เช่น ผู้มีอำนาจที่ใช้กำลังบดขยี้ลูกน้อง หรือประชาชนที่บริสุทธิ์ การยุยงให้แตกแยกหรือสังฆเภทบางส่วน การยุยงให้หมู่คณะหรือหมู่สงฆ์เกิดความบาดหมางและแตกแยกกันอย่างรุนแรง โดยเฉพาะการทำลายความสามัคคีในองค์กรศาสนา หรือสังคมอย่างตั้งใจ ข้อธรรมเพื่อหลุดพ้น การเจริญเมตตาและอหิงสา อาตมาขอให้ท่านทั้งหลายได้ใช้เรื่องราวการถูกบดขยี้ในสังฆาฏมหานรกนี้ เป็นเครื่องเจริญสติและเจริญเมตตาธรรมในชีวิตประจำวัน การเจริญอหิงสาจงตั้งปณิธานที่ไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียนชีวิตใดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ทั้งปวง หากจำเป็นต้องใช้สัตว์เป็นแรงงาน จงให้ความเมตตาและดูแลอย่างดีที่สุด การบำเพ็ญทาน เน้นการให้อภัยทานและการให้ชีวิตเป็นทาน ปล่อยสัตว์เป็นประจำ เพื่อสร้างบุญที่ช่วยตัดรอนกรรมจากการทำลายชีวิต เจริญเมตตาภาวนา จงฝึกแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ให้มากที่สุด เพื่อให้จิตใจเต็มเปี่ยมด้วยความกรุณา ไม่หลงเหลือความโกรธ ความอาฆาต หรือความสนุกในการทารุณกรรม ขอให้ทุกท่านจงตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท จงมีหิริ โอตปะ คือความละอาย และเกรงกลัวต่อบาป เป็นเครื่องกั้นกรรมชั่ว และขอให้ทุกท่านจงพ้นจากภัยในอบายภูมิทั้งปวง เข้าถึงความสุขความสงบในบวรพระพุทธศาสนาทุกท่านเทอญ สาธุ